และแล้วก็ครบรอบ สอง เดือนที่เราได้ทำการย้ายถิ่นฐาน จากปทุมธานีมุ่งสู่ทางใต้ สุราษฎร์ธานี สอง เดือนที่ผ่านมานี้ก็เป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตเราอีกเช่นกัน มีทั้งความเครียดความกดดันแล้วก็ความไม่แน่นอนว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมันหลากหลายอารมณ์รวมกันไปหมด
คืนสุดท้ายของหอ ที่อยู่มาสิบสองปี
ทั้งดีใจแล้วก็เสียใจแล้วก็มีความกังวล ดีใจกับการที่จะได้ย้ายกลับมาอยู่ใกล้บ้านมากขึ้น แล้วก็มีความกังวลที่จะต้องย้ายถิ่นฐานอีกครั้ง เหมือนเราต้องออกจาก safe zone แล้วก็ไปปรับตัวกันอีกอย่างหนึ่งที่เศร้าใจมากๆก็คือต้องจากหอนี้ไป
อีกครั้ง
ซึ่งเราอยู่มานานมากๆ ตั้งแต่ตอนที่เรียนธรรมศาสตร์ตอนจบได้งานก็อยู่ที่หอนี้
ตอน
แล้วหลังจากนั้นเราก็กลับมาอยู่บ้านที่สงขลาแฟนเราก็มาเช่าหอนี้ต่อ เพราะนางก็ได้งานที่สวทชในธรรมศาสตร์ แล้วหลังจากนั้นเราก็แต่งงานย้ายกลับมาอยู่กับแฟนที่ปทุมธานีที่หอนี้อีกเหมือนเดิมซึ่งรวมๆแล้วมันก็ประมาณ
ซึ่ง
สิบสอง ปีอะทุกคน มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายที่นี่เหมือนกับเป็นบ้านเป็น
มี
safe zone ของเราเลยก็ว่าได้ ความทรงจำต่างๆในห้องนี้ก็คือเต็มไปหมด ตอนเรียนมีลามีเพื่อนมาเล่นมาทำกับข้าวมากินมาเมามาเมากัน มันหลากหลายอารมณ์มากที่ต้องจากห้องแห่งความทรงจำห้องนี้ไป
มัน
และแล้วมันก็ต้องถึงเวลาการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตนะทุกคน ลาก่อนนะ บี ห้าเจ็ดศูนย์สอง ใดๆคือจังหวะที่เราปิดประตูนั้นเป็นครั้งสุดท้าย น้ำตาก็ไหลพรากเลยทุกคน มันเศร้าแบบบอกไม่ถูกแล้วมันก็ดีใจที่จะได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ แต่ก็เออเอาวะสู้กันอีกสักตั้งภูมิลำเนาเดิมของเราก็อยู่ที่จังหวัดสงขลา
ภูมิ
ใครติดตามกันมาตั้งแต่ช่วงแรกๆก็จะรู้ดี เพราะว่าช่องนี้เปิดขึ้นมาได้เพราะว่าเรารีวิวอาหารที่สงขลา
ช่องนี้ก็
ก็เกิดจากความชอบของเราที่ชอบกินแล้วก็ชอบเที่ยวชอบไปหาของอร่อยๆทานรีวิวให้เพื่อนๆได้ตามไปกินกันเราทำการรีวิวส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้าน
แล้วก็เอามาลง ร้านที่เรา
local เล็กๆ แล้วก็เป็นร้านบ้านๆเลยมีเรื่องราวเป็นตำนานแล้วก็มีความอร่อย
แต่
ตั้งแต่ทำช่องมาตั้งแต่ก่อนแต่งงานจนตอนนี้ก็ทำช่องมาได้ประมาณเกือบๆสองปีแล้วค่ะ ถึงจะเปิดมาสักพักหนึ่งแต่จุดยืนของเราก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ก็คือไม่รับรีวิวร้านอาหาร ต้องขอโทษทุกร้านที่ติดต่อกันเข้ามาด้วยนะคะ คือทุกครั้งบิ่มก็จะถามต่อว่าร้านเพื่อนๆอยู่ตรงไหน ถ้ามีโอกาสได้ไปเราก็จะแวะไปทาน ถ้าเกิดอร่อยเราก็จะบอกต่อ แต่ถ้าเกิดไม่อร่อยเราก็จะอุบเอาไว้ไม่ได้บอกใคร เพราะในส่วนตัวอาจจะคิดว่าไม่อร่อย แต่ว่าคนอื่นมาทานอาจจะอร่อยก็ได้รสชาติความอร่อยมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่แต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกันนะเนาะทุกคน
รส
แล้วมันก็จะมีบางร้านที่แบบพอเห็นเราก็อยากให้เราทานฟรี แต่เราไม่เคยรับทานฟรีเลยค่ะ ยังไงก็ต้องเอาเงินดิฉันไปค่ะ คือเราเกิดแล้วก็เติบโตมากับบ้านที่แม่เปิดร้านอาหาร เราจึงรู้ว่าทุกอย่างมันมีต้นทุนไปหมด เอาเป็นว่าทั้งหมดนี้ตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่สุราษฎร์ครบสองเดือนแล้วจ้า
แล้ว
สองเดือนนี้ก็ไม่ได้ทำให้เราผิดหวังเลยค่ะ เพราะว่าเราทานไปหลายร้านมาก แล้วก็อร่อยแทบทุกร้านเลยไว้จะมาทำรีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะ
เดี๋ยว
ส่วนใครที่อยู่สุราษฎร์ก็สามารถแนะนำร้านเด็ดๆร้านอร่อยๆเข้ามาได้เลยวิมกับคุณสาก็จะไปลองร้านไหนที่เด็ดสำหรับเราแล้วเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย
แล้ว